สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Apollo Market Scan ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันนี้ภาพรวมตลาดการเงินเหมือนกำลังอยู่ในโหมดเออรอดูท่าทีกันอยู่นะคะ ทุกสายตาเลยเหมือนกำลังจับจ้องไปที่ปัจจัยสำคัญสัก สองถึงสาม อย่าง ที่จะมากำหนดทิศทางตลาดในระยะสั้น ๆ นี้ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่ามีประเด็นอะไรบ้างค่ะ
ครับผม ประเด็นที่น่าจะใหญ่ที่สุดเลย คงหนีไม่พ้นการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่าเฟดซึ่งตลาดก็คาดการณ์กันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้มันเลยไม่ใช่ตัวเลขดอกเบี้ยแล้วแต่มันคือโทนการสื่อสารจากเฟดมากกว่าค่ะ
อืม
ทั้งในถ้อยแถลงแล้วก็ช่วงแถลงข่าว
อ๋อ หมายถึงน้ำเสียงหรือคำพูดที่เขาเลือกใช้
ใช่ครับ เพราะว่าคำพูดพวกนี้แหละครับที่จะเป็นตัวชี้นำหลักของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่ายิวเลย ถ้าโทนออกมาในทิศทางที่เอ่อเขาเรียกว่าตึงตัวเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะทำให้ยิวดีดตัวขึ้นทันทีเลยครับ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบโดยตรงกับหุ้นกลุ่มเติบโต แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยี เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่องของเฟดแล้ว สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากๆสำหรับฤดูประกาศผลประกอบการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งเลย โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยี พลังงาน แล้วก็อุตสาหกรรม จะทยอยรายงานงบกันแบบหนาแน่นมาก
ค่ะทำให้ตลาดจะถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทมากขึ้น ก็อาจจะเกิดความผันผวนแล้วก็การสลับกลุ่มลงทุนหรือ rotation ได้ง่ายมากครับช่วงนี้
แล้วฝั่งของตลาดพลังงานเป็นยังไงบ้างคะ เห็นราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ดูจะทรงๆ อยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดแปดสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับ คือตลาดน้ำมันตอนนี้กำลังชั่งน้ำหนักระหว่าง สอง ปัจจัยอยู่ครับ
อืม
ปัจจัยแรกคือความเสี่ยงอุปทานระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นจากสภาพอากาศหรือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่คอยพยุงราคาเอาไว้ กับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการจับตาดูท่าทีของกลุ่ม OPEC Plus
ว่าเขาจะเอายังไงต่อ
ใช่ครับ ว่าจะคงการชะลอการเพิ่มกำลังการผลิตต่อไปอีกหรือเปล่า ซึ่งการตัดสินใจตรงนี้แหละค่ะ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางราคาในไตรมาสแรกนี้เลยกันไป อย่างดัชนีในสหรัฐส่วนใหญ่ก็ปรับตัวขึ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่พอหันมามองฝั่งเอเชีย กลับเห็นภาพที่ต่างกันไปเลย ญี่ปุ่นอย่างนิกเคบวกได้ แต่ตลาดอาเซียนบางแห่งอย่างบ้านเราเซ็ตลบไป ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์หรือเวียดนามนี่ลบไปถึง หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
จากปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามานี่มีข้อแนะนำเชิงกลยุทธ์สำหรับวันนี้อย่างไรบ้างคะ
ในช่วงก่อนที่จะทราบผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ กลยุทธ์หลักเลยก็คือการควบคุมความเสี่ยงครับ
ควบคุมความเสี่ยง
ใช่ครับ อาจจะลองพิจารณาเพิ่มน้ำหนักหรือ overweight ในหุ้นญี่ปุ่นที่มีโมเมนตัมโดดเด่น แล้วก็พวกตราสารหนี้เอกชนคุณภาพดี หรือ investment grade เพื่อช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวม
แล้วฝั่งที่ควรจะลดน้ำหนักล่ะคะ
ก็อาจจะลดน้ำหนักหรือ underweight การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง หรือที่เรียกว่า high beta นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบถ้าเกิดว่า yield ดีดตัวขึ้นแรง
ส่วนสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงหรือ Hedge ก็ยังเป็นทองคำกับดอลลาร์เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ ทองคำล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กับอีก สี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็เงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีในช่วงที่ความไม่แน่นอนมันสูงแบบนี้ครับ
สรุปได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ตลาดกำลังกลั้นหายใจรอความชัดเจนจากเฟดแล้วก็ผลประกอบการของบริษัทใหญ่ ๆ จริง
ครับ แล้วก็มีสิ่งที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ คือในสภาวะที่ตลาดให้ความสำคัญกับโทนการสื่อสารของเฟดมากขนาดนี้
ๆ ค่ะ
มันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าปฏิกิริยาของตลาดต่อคำพูดที่เฟดเลือกใช้เนี่ยอาจจะรุนแรงแล้วก็ผันผวนกว่า กว่าปฏิกิริยาต่อตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ ที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ก็เป็นได้ครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นะคะ แล้วพบกับ Apollo Market Scan ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท APOLLOWEALTH ดอท ซี โอ ดอท ที เอช